คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนจากเดิมเมื่อก่อนนะคือแม่ฮ่องสอนเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องของกระแสไฟฟ้าดับบ่อย แล้วดับแต่ละครั้งก็ใช้เวลานานครับ แต่ณขณะนี้พอจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขามีโรงไฟฟ้าดีเซลแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ศูนย์การเรียนรู้ผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ผ่าน smart grid นะครับทำให้การที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเรื่องของกระแสไฟฟ้าดับนานดับบ่อยไม่มีแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้กฟผ.ผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูเพราะว่าที่นี่เป็นแห่งแรกของประเทศไทย คือเขานำร่องก่อนนะครับ เรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผ่าน smart grid นะครับแล้วก็กระจายกระแสไฟฟ้าผ่านไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนน่าสนใจทีเดียวนะครับ ติดตามชมกันวันนี้กับรายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมครับ
Smart Grid จริงๆมันคือโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะเนาะ
ครับ
มันก็จะเหมือนกับการเติม ตาจมูก แขนขาในการบริหารการจัดการไฟฟ้าให้มีระบบมากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนั้นครับ
ครับครับแต่ถ้าหากว่าจริงๆแล้วมันก็จะแยกเป็นเหมือนแบบเอาง่ายๆคือเหมือนเป็นอีกสี่แพร่งสี่สาขาอย่างนี้แหละหัวหน้าครับ
ครับ ถ้า smart grid จริงๆมันจะประกอบด้วย4 smart เนาะจะประกอบด้วย
ครับ
Smart Energy Smart System แล้วก็ Smart City Smart Learning ครับในส่วนที่เราขับอยู่เนี่ยเป็นส่วนของ
ครับ อ๋อ
Smart Energy
ครับ
Smart Energy เนี่ยมันจะประกอบด้วย Solar Farm 3 เมกะวัตต์
ครับ
battery Storage อีก 6 เมกะวัตต์แล้วก็ solar rooftop อีก200 กิโลวัตต์ครับ
ครับ
ประมาณนั้น
อ๋อแล้วที่เรากำลังขี่อยู่ครับหัวหน้าอันนี้มันอยู่ในกรุ๊ปไหนครับ
อันนี้อยู่ในกลุ่มของ Smart City ครับ
ครับ
ครับ Smart City นั่นมันก็จะประกอบด้วยจักรยานไฟฟ้ามอไซค์ EV Bus เป็นการมองถึงศักยภาพการใช้ไฟโดยใช้พลังงานจากพลังงานสะอาดนะครับ
เป็นพลังงานสะอาดคือของจักรยานของเอกอันนี้คือ เราใช้ไฟกันเยอะไหมครับในการชาร์จแต่ละครั้งครับหัวหน้าครับ
ก็ไม่เยอะครับเพราะว่า
ครับ
จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์หรือ EV bus ที่เราใช้ในอยู่ทุกวันนี้คือเรากผ.สนับสนุนให้มีการใช้พลังงานจากพลังงานสะอาดคือพลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์แม้กระทั่งในส่วนของโซล่าฟาร์มของเราหรือว่าในส่วนของ
ครับ ครับ
smart learning เราก็จะใช้ไฟจากพลังงานสะอาดคือใช้ไฟจากแสงอาทิตย์เป็นหลักครับ
อืมของเราเป็นมีบัสด้วยใช่ไหมครับที่เราบริการรับส่งน้องๆนักเรียนที่มาดูงานที่นี่ใช่ไหมครับหัวหน้าครับ
ใช่ครับเราจะมี
ครับ
EV bus สำหรับ คณะนักเรียนหรือว่าคณะหน่วยงานต่างๆที่อยากจะเข้าเยี่ยมชมหรือว่าต้องการใช้รถ
ครับ
EV bus ในการที่จะใช้กิจการของชุมชนหรืออะไรก็สามารถเข้ามาขอใช้บริการทำหนังสือเข้ามาขอใช้บริการได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
ครับ อืม ครับของบัสนั้นเราจุคนได้เยอะไหมครับหัวหน้า
คันหนึ่งจะจุได้ประมาณ25ที่นั่งครับ
อ๋อ25ที่นั่งเรามีกี่คันครับตอนนี้
มีอยู่2คันครับ
ครับการชาร์จของบัสนี่คือชาร์จได้นานแล้ววิ่งได้ไกลไหมครับหัวหน้าครับ
รถ EV bus เนี่ยเราชาร์จทีก็อยู่ประมาณไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับวิ่ง
ครับ
ถ้าแบตเตอรี่ของ EV bus เต็มเนี่ยก็วิ่งได้ประมาณ350กิโล
350กิโลเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่แล้วอย่างของแม่ฮ่องสอนนะมันแบบมันมีเนินมีขึ้นเขาอย่างเงี้ยมันประสิทธิภาพมันขึ้นได้ไหมหัวหน้าครับ
คือ EV bus เราอ่ะช่วงขึ้นเขามันก็จะเปลืองไฟฮะแต่ช่วง
ครับ
ที่ลงเขาอ่ะ
ครับ
มันก็จะมี torque แล้วก็สำหรับชาร์จคืนกลับมาครับ
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
อ่ะอันนี้คร่าวๆคุณผู้ชมเรามาทำความรู้จัก Smart City แล้วตอนนี้ที่เรากำลัง นั่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า smart อะไรนะครับหัวหน้าครับ
อันนี้คือ Smart Energy ครับโซล่าฟาร์ม3เมกะวัตต์ครับ
โซลาร์ฟาร์ม3เมกะวัตต์
ใช่ครับ
อย่างนี้นะหัวหน้าเอกกำลังสงสัยว่าโซลาร์ฟาร์ม3เมกะวัตต์กับพลังงานแสงอาทิตย์ที่เราเห็นเป็นแบบโซลาร์เซลล์อย่างนั้นนะมันต่างกันยังไงหรือว่ามันเหมือนกันอยู่แล้วครับหัวหน้าครับ
อ๋อเหมือนกันครับ
ครับ
ครับเหมือนกัน
อันนี้คือเราผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์
ใช่ครับ
ต่อวันเราทำได้เยอะไหมครับหัวหน้าครับ
อย่างโซล่าฟาร์มของเราเนี่ย3 เมกะวัตต์เนี่ยเนาะเราก็ผลิตได้ประมาณวันหนึ่งประมาณ
ครับ
2.7 เมกะวัตต์
เรา ผลิตแล้วเราส่งไปไหนต่อ
peak load มันขึ้นอยู่ความเข้มแสงด้วยครับ
อ๋อแต่ผมว่าอย่างแบบช่วงหน้าร้อนๆมันก็คงจะแบบได้เต็มที่ไหมครับหัวหน้าแสงนั้น
ถ้าหน้าร้อนพลังงานแสงอาทิตย์จะผลิตได้ดีช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนมายันมีนาเนี่ยครับที่แสงค่อนข้างดี
ที่แสงดีที่สุด
ท้องฟ้าเปิด
ครับ
ประมาณนั้นครับ
ผลิตแต่ละวันเราส่งไปไหนครับหัวหน้า
ของโครงการ smart grid ที่นี่ผลิตเสร็จจ่ายไฟให้ไฟฟ้าภูมิภาคเลยครับขายตรงให้กับไฟฟ้าภูมิภาค
อ๋อเรา
ครับ คือ
ไม่ได้กระจายให้แบบให้ผาบ่องอยู่ใกล้สุดให้ในอำเภอเมืองอย่างนี้เราไม่กระจายอย่างนี้ใช่ไหมหัวหน้าครับ
ลักษณะการจ่ายไฟของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะไฟฟ้าภูมิภาคเป็นหน่วยงานหลักในการจ่ายไฟให้จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ ครับ
ทีเนี้ยไฟฟ้าภูมิภาค เขาก็ซื้อไฟมาจากทาง
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ครับ
แต่ในส่วนของเราเราก็จ่ายไฟฟ้าที่เราผลิตได้ก็จ่ายเข้าระบบเลยทำให้การซื้อไฟจากเชียงใหม่ลดลงมันก็จะเป็นการลดต้นทุนหรือลดลอส
อืม
ค่าความสูญเสียการจ่ายไฟในระบบสายส่งลงได้
นั่นหมายความว่าถ้าเทียบกันจากเดิมเมื่อก่อนเอาจริงๆเนาะแม่ฮ่องสอนไฟฟ้าดับบ่อยแล้วดับนานพอเรามีตรงนี้ขึ้นมาการดับการไฟดับของแม่ฮ่องสอนก็จะน้อยลงไหมครับหัวหน้า
ครับ น้อยลงครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยที่ไฟดับอาจจะเพราะว่า
ครับ
ทางแม่ฮ่องสอนมันระยะทางมันไกลเนาะไฟตกมันคนใช้ไฟเยอะมันก็จะดับทีนี้เรามีแหล่งผลิตในพื้นที่เนี่ยมันก็จะเป็นการยกระดับแรงดันในพื้นที่ให้สูงขึ้น
ครับ อือฮึ
การปัญหาไฟตกไฟดับมันก็จะน้อยลงเหมือนกันครับ
พอเราส่งไฟพอการไฟฟ้าเป็นคนกระจายไฟให้ แล้วมันได้ทั้งหมดของจังหวัดแม่ฮ่องสอนไหมครับหรือว่าเขาแบ่งเป็นโซนเฉพาะบางอำเภอของแม่ฮ่องสอนเท่านั้นครับหัวหน้าครับ
ครับในส่วนของโรงไฟฟ้า smart grid เนี่ยเราก็จะ
ครับ
บริหารการจัดการไฟฟ้าภายในโซนที่2ของการจ่ายไฟจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งประกอบด้วยอำเภอเมืองกับอำเภอขุนยวม
อ๋อสองอำเภอ
ครับ
ที่เหลือโซนนู้นโซนเหนือก็จะเป็นปายกับปางมะผ้า
ใช่ครับ
แล้วก็โซนใต้ก็สามอำเภอที่เหลือใช่ไหมครับ
ใช่ครับแม่สะเรียง
แม่สะเรียงแม่ลาน้อยแล้วก็สบเมย
ครับ
อ๋องั้นก็คือตรงเนี้ยก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ของ สองอำเภอก็คือพื้นที่อำเภอเมืองกับอำเภอขุนยวม ครับคุณผู้ชมตอนนี้เรารู้จัก2
ครับ
smart อย่างสองอย่างแล้วก็คือ smart city ที่เป็นเรื่องของยานพาหนะที่เป็นพลังงานสะอาดกับ smart อะไรนะครับหัวหน้าตรงนี้
Smart Energy
Energy นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่ง
ครับ
smart ดีกว่าเนาะหัวหน้าเนาะว่าระบบการทำงานของ
ครับ
smart grid ที่นี่นะครับที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผผาบ่องนะครับมี เรื่องของพลังงานสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์อย่างไรกันบ้างครับ
อันนี้จะเป็นห้อง control คือมันเป็นอีกส่วนหนึ่งของ smart grid เนาะ
ครับ
คือเป็นห้อง control system
อ
เป็นห้องคืวบคุมการบริหารการจัดการระบบไฟฟ้าครับ
ม ครับครอบคลุมทั้งหมดเลยเหรอครับหัวหน้าหรือยังไงฮะ
อันนี้ก็จะเป็นอาคารควบคุมเกี่ยวกับ Energy Smart ที่ 1 แล้วก็
ครับ
Smart ที่ 2 ก็คือ Smart System ก็บริหารการจัดการไฟฟ้าเราสามารถดูการจ่ายไฟของเขื่อนแม่สงาได้
อ๋อ
อะไรพวกนี้หลายๆอย่างแล้วก็ของภูมิภาคแล้วก็ บริหารด้าน Smart City ก็จะดูพวก solar rooftop ในหน่วยงานราชการต่างๆ
อ๋อก็คือ Smart City เนี่ยนอกจากรถที่เราปั่นที่เราใช้อยู่เมื่อสักครู่นี้มันก็จะมีกับหน่วยงานราชการด้วยเหรอครับ
หน่วยงานราชการ solar rooftop นั้นเป็น Smart Energy
ครับครับ
เป็นส่วนหนึ่งของ Smart Energy แต่ในส่วนของหน่วยงานราชการมันจะมีเกี่ยวกับ Smart Energy 200 กิโลระบบ BEM นี่ก็จะเป็นถ้าระบบ BEM เนี่ยมันจะขึ้นเป็นระบบ Control Smart System
อื
การบริหารการจัดการไฟฟ้าภายในอาคาร
ม
ครับ
ของหน่วยงานราชการ
ราชการที่เราไปทำให้
อ๋อของตอนนี้แม่ฮ่องสอนครอบคลุมเยอะไหมครับ มีหลายหน่วยไหมครับหัวหน้าครับ
ในส่วนของ solar rooftop ที่เป็น Smart Energy ที่เราไปติดหน่วยงานราชการนี่ประมาณ 7 แห่ง
อืม
แล้วก็ในส่วนของ Smart System ที่เราไปทำระบบ BEM การบริหารการจัดการไฟฟ้าภายในอาคารเนี่ยประมาณ 4 ที่ 4 แห่ง
ครับ
ครับทั้งหมด
การที่เราจะไปติดตั้งให้เขาได้เนี่ยเขาขอมาหรือว่าเราเห็นว่าหน่วยงานนี้เหมาะกับการติดตั้ง
ใช่ครับเราดูความสำคัญของหน่วยงานแต่ละหน่วยที่
ครับ อ๋อ
สำคัญนะครับภายในประเทศในจังหวัดนะครับ
ครับ แล้วส่วนจอพวกนี้ล่ะครับหัวหน้าพงพันธ์คืออะไรอะครับ
อันนี้ก็จะเป็นจอควบคุมในส่วนของ Smart Energy ทั้งหมดครับแต่อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้จะเป็นระบบ Water Treatment ที่ใช้ภายในโรงไฟฟ้าครับ
ครับ
ครับ
คือควบคุมจากที่เราเห็นข้างนอกเมื่อสักครู่นี้เหรอครับหัวหน้าหรือยังไงฮะ
เอาง่ายๆอ่ะอย่างเมื่อกี้ที่เราไปเนี่ยเราขี่มอเตอร์ไซค์กับจักรยานวนรอบแผง3ตัวเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ทั้งหมด วนรอบแผงเนี่ยตัวนี้ครับ
จากช่วงฝนตกหรือว่าช่วงที่มีหมอกหนาวเยอะๆมันก็เก็บไฟไม่ได้เลยใช่ไหมครับหัวหน้า
ได้ครับมันขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงเนาะ ไม่ว่า
อ๋อ
มีหมอกหรือมีอะไรแต่ประสิทธิภาพมันก็จะ drop ลงมาจากปกติถ้าแดดดีๆเราก็จะขายไฟได้เยอะผลิตพลังงานได้เยอะพอแดดมีหมอกมีเมฆ
ครับ
บดบังพลังงานที่ผลิตได้มันก็น้อยลงตาม demand ของมันครับ
แต่ก็จะได้เรื่อยๆได้ทุกวันอยู่แล้วแต่ที่เยอะสุดที่หัวหน้าบอกก็คือพฤศจิกายน
ได้ทุกวันอยู่แล้ว มีนา
ถึงมีนาคมครับคุณผู้ชม ไหนๆเรามาผาบ่องแล้วคุณผู้ชมของดีของผาบ่องก็คือถั่ว ลายเสือกับถั่วซ่อนลายงั้นเดี๋ยวเราลองนั่ง EV Bus นะครับแล้วก็แวะไปซื้อถั่วกันนะหัวหน้าเนาะ
ครับ EV Bus นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Smart City เนาะ
ครับ
มันก็ทั้งผู้พิการทั้งอะไรผู้พิการจะขึ้นประตูกลาง
อ๋อ
ครับมันมีนั่นขึ้นได้สามารถใช้งานได้เลย
จุคนได้เท่าไหร่นะครับหัวหน้า
อันนี้จุคนได้24ที่นั่งครับ
24เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ยมันรุ่นใหม่ดีเนาะ สามารถนั่งได้หลายมุมเลยโหนก็ได้ด้วย
ของเรามีทั้งหน่วยงานราชการทั้งนักเรียนที่มาขอใช้รถ EV Bus เนาะ
ครับ
เราก็ใช้วิ่งเฉพาะกิจ
เคยวิ่งไปไกลๆบ้างไหมครับหรือว่าเฉพาะในเมืองเท่านั้นหัวหน้า
เคยไปขุนยวมมาละ
อ๋อเหรอครับ
ครับไปอำเภอขุนยวม65 กิโล
ครับ
ครับ
ก็ขึ้นเขาอะไรโค้งได้สบายเลย
ครับผม
เอกกำลังสงสัยว่าไฟที่เราชาร์จอยู่กับรถไฟฟ้าทั่วไปชาร์จเหมือนกันไหมครับ
อ๋อเหมือนกันครับหัวชาร์จเดียวกันเราใช่ครับเพราะมันหัวชาร์จระบบรถไฟฟ้าเขาจะออกมามาตรฐาน
หัวชาร์จเดียวกันเลยใช่ไหมครับ ครับ อ๋อ
เดียวกันครับ
ไม่เอกถามเผื่อไว้ว่าสมมติมีคนขับรถไฟฟ้ามาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะแล้วอยากมาชาร์จอย่างเงี้ย
คือในที่แม่ฮ่องสอนเราจะมีมันเป็น smart ส่วนหนึ่งของ smart city เนาะ
ครับ
เราก็จะมีสถานีชาร์จอยู่ที่ในตัวอำเภอเมือง
อยู่แล้วใช่ไหมครับ
อิเล็กต้าใช่ครับที่ไว้บริการประชาชนครับประมาณนั้น
อ๋อ เพราะว่าผมอะเคยมีคุณผู้ชมถามมาเหมือนกันว่าถ้าเอารถไฟฟ้ามาเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วมีสถานีชาร์จไฟไหมก็ได้เลยเพราะในเมืองมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้สถานีชาร์จไฟของจังหวัดแม่ฮ่องสอนคนที่เดินทางจากต่างจังหวัดค่อนข้างสบายใจได้เพราะว่า
ครับ
อย่างอำเภอแม่เสรียงก็จะมีของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ครับ
ในส่วนของตัวเมืองนี่มีทั้งหมด1 2 3 4หัว ครับ
อ๋อ
4จุดบริการนะครับ
ครับ
อย่างในตัวเมืองเรา
คุณผู้ชมที่นี่ในแต่ละวันนะครับก็จะมีน้องๆนักเรียนนะครับหรือว่าชุมชนต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับซึ่งข้างหน้าก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะครับพอได้กาแฟเสร็จแล้วก็สามารถมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับและตอนนี้ผมอยู่กับน้องเค้กเค้กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เค้กพอพี่เอกมาหรือว่าน้องๆที่มาดูงานอย่างแรกคือต้องทำอะไรก่อน
ต้องมารับ RFID card ที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ก่อนนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
อืม
เชิญค่ะ
พอพี่เอกได้รับเสร็จแล้วต้องยังไงครับลงทะเบียนเหรอ
เชิญที่หน้าจอเลยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ ลงทะเบียนด้วยการสแกนเอาบัตรสแกนที่จุดสีฟ้าเลยนะคะ แล้วก็สแกน ลงทะเบียนผ่านหน้าจอได้เลยค่ะ
ขอเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> ภาษาไทยดีก่อนง่ายสุดลงทะเบียนนะครับ ยินยอม
ค่ะ
ชื่อเหรอ เอาสั้นๆก็พอแล้วครับ
ชื่อเล่นก็ได้ค่ะค่ะแล้วก็กดต่อไปได้เลยค่ะ
อีเมล
ค่ะ
ต้องใส่ใช่ไหมครับ
จะใส่หรือว่ากดข้ามก็ได้ค่ะ
ใช่ เพศอายุอุ้ยอายุเดี๋ยวนะ ถ้าจะหลอกอายุก็ไม่ได้นะต้องอยู่ในกลุ่มนี้แล้วอะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ยินดีต้อนรับ อ๋อ เสร็จแล้วเราก็
เอาเก็บไว้ที่ตัวพี่เอกก่อนก็ได้ค่ะ
ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะเราจะไว้สำหรับเล่นเกมข้างในค่ะ
อ๋อข้างในก็จะมีการเล่นเกมสำหรับน้องๆด้วยใช่ไหมแต่จริงๆก็คือทุกเพศทุกวัยถ้ามาที่นี่ก็จะได้สนุกได้เรียนรู้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เค้กนั้นเราไปเลยครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ ในห้องนี้ก็จะจำลองบรรยากาศของเมืองแม่ฮ่องสอนในยามค่ำคืนนะคะ
ครับ
ถ้ามองไปรอบๆเราก็จะเห็นบรรยากาศเป็นภูเขาสลับซับซ้อนแล้วก็มีเมฆหมอกด้วยนะคะ ส่วนทางด้านหน้านะคะก็จะเป็นโมเดลจำลองเมืองแม่ฮ่องสอนและแหล่งผลิตไฟฟ้าในท้องถิ่นของเราค่ะ
เราอยู่นี่
ใช่ค่ะตอนนี้เรากำลังอยู่ที่นี่นะคะ
อันนี้ผาบ่อง
ใช่ค่ะนี่คือชุมชนผาบ่องค่ะ
อันนี้ในเมือง
ใช่ค่ะอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน
อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมดอยกองมู
ใช่ค่ะ ค่ะในโซนนี้นะคะก็คือโซนที่2เราจะได้รับชมภาพยนตร์ประกอบโมเดลนะคะบอกเล่าเรื่องราวความมหัศจรรย์ของเมืองแม่ฮ่องสอนแล้วเราก็จะไปติดตามภารกิจในการนำแสงสว่างกลับสู่หมู่บ้านของสมาร์ตี้และมูลิงค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนที่มีชื่อว่ามหัศจรรย์ผาบ่องแล้วค่ะโซนนี้จะนำเสนอในด้านวิถีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของชาวผาบ่องนั่นเองนะคะโดยชาวผาบ่องจะอยู่ร่วมกัน2ชาติพันธุ์ก็จะมีไทยใหญ่และกะเหรี่ยงค่ะซึ่งเขาก็จะมีวัฒนธรรมที่โดดเด่นแตกต่างกันเดี๋ยวเราไปศึกษาต่อทางด้านในได้เลยนะคะ
ครับ คือคุณผู้ชมชื่อผาบ่องอ่ะเพราะว่าที่ผาบ่องมันจะมีหน้าผาแล้วมันมีเป็นช่องนะครับเป็นหน้าผาที่มีช่องก็ถ้าแปลง่ายคือช่องก็คือ
ใช่ เป็นช่องลม
เป็นหน้าปองอ่ะคำเมืองภาษาถิ่นจะเรียกเป็นแบบนั้นก็เลยมีที่มาของคำว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ตำบลผาบ่องนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นโตที่เป็นสัตว์รวมของป่าหิมพานต์ ต่างๆหลายตัว นกกินกะลา
ใช่ค่ะ
อันนี้กำลังสงสัยอะไรเค้กมีสีสีแสดงว่ามันต้องมีความหมายต่างกันแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เราก็จะแบ่งเป็น 4 ภาคส่วนด้วยกันนะคะก็
ครับ
ภาคสีแดงก็จะอยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะก็จะมีโรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์นะคะแล้วก็โรงไฟฟ้าดีเซลค่ะ
อันนี้นะคือของสีแดงนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะสีเขียวคือ
สีเขียวคือภาค ผู้ใช้ไฟฟ้าในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะก็คือบ้านเรือนประชาชนและหน่วยงานราชการนั่นเองค่ะ
อ๋อ
แล้วก็สีม่วงนะคะก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
ครับ
แล้วก็สีน้ำเงินนะคะจะเป็นตัวแทนโรงไฟฟ้าพลังน้ำแม่สง่าซึ่งจะอยู่ในส่วนการรับผิดชอบของกระทรวงพลังงานนั่นเองค่ะ
อ๋อจะแบ่งกันแบบนี้คือของพลังงานจังหวัดกับของกระทรวงก็จะอยู่ของแม่สงาเป็นหลักใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแต่สีเขียวเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ถือว่ากว้างทั้งจังหวัดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ อ่ะพอมาถึงตรงนี้แล้วต้องยังไงต่ออันนี้เราต้องสแกนชมวิดีโอใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะได้รับชมภาพยนตร์ประกอบโมเดลนะคะเชิญค่ะ
ครับ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีสภาพภูมิประเทศเต็มไปด้วยภูเขาและป่าไม้ การส่งกระแสไฟฟ้ามายังจังหวัดจะต้องส่งกระแสไฟฟ้ามาจากสายส่งไฟฟ้าขนาด 115 กิโลโวลต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อันนี้มันเหมือนกับผังที่เราอยู่บริเวณข้างนอกทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทางด้านนี้ก็จะเป็นการรวบรวมในเรื่องราวของ4 smart แม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ4 smart หรือ
ครับ
ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเมืองแม่ฮ่องสอนของโครงการนำร่องการพัฒนา smart grid ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะซึ่งเราก็จะมี4ยุทธศาสตร์ใหญ่ๆหรือว่าเราเรียกว่า4 smart นั่นเองนะคะ
ครับ
อันแรกก็จะเป็น Smart Energy นะคะหรือว่าแหล่งพลังงานนั่นเองเรามีแหล่งพลังงานสำรองให้กับจังหวัดนะคะก็คือเป็นเรามีโรงไฟฟ้า เซลล์แสงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็น Smart System นะคะเราจะมีระบบควบคุมพลังงานนะคะซึ่งจะเป็นระบบควบคุมอัจฉริยะค่ะ โดยเราจะทำงานร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดแม่ฮ่องสอนและโรงไฟฟ้าพลังน้ำแม่สงานั่นเองค่ะ
อันนี้ก็คือสมาธิสองใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วน smart ที่3 ทางนี้เลยค่ะ
ครับ
Smart City นะคะทางนี้ โดยกฟผ.
อ๋อที่พี่เอกไปนั่งมาเมื่อกี้อ๋อ
ใช่ค่ะ โดยกฟผ. จะร่วมพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้เป็นเมืองสีเขียวนะคะโดยเราจะมีรถ EV Bus ไว้บริการนักท่องเที่ยวสำหรับเดินทางมาท่องเที่ยวยังที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ผาบ่องเลยนะคะซึ่งมีอยู่2คันค่ะตอนนี้และก็จะมีบริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถ
ครับ
EV ด้วยนะคะ แล้วก็ ล่าสุดเราก็จะมีไฟถนนอัจฉริยะค่ะซึ่งตอนนี้ก็จะอยู่ที่ตำบลผาบ่องนะคะ
เส้นผาบ่องเลยเหรอ
เส้นผาบ่องใช่ค่ะ
ก็คือจะไฟก็คือจะตลอดทั้งเส้นของผาบ่องใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือใช้
อ๋อ
ไฟจากแสงอาทิตย์ เขาจะรับแสงตอนกลางวันเสร็จแล้วกลางคืนก็มีระบบเซ็นเซอร์ เมื่อไหร่ที่มืดไฟก็จะทำงานเองอัตโนมัติเลยค่ะ
เอออันนี้พี่กำลังสงสัยว่าช่วงที่ฝนตกทั้งวันหรือช่วงที่มันมีอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยมันจะเก็บไฟได้ยังไงป่ะ
ก็ได้นะคะขอคือตอนนี้เทคโนโลยีของโซลาร์เซลล์เนี่ยพัฒนาไปไกลมากทำแค่มีแสงเล็กน้อยเขาก็สามารถสร้างไฟฟ้าได้แล้วค่ะขอแค่มีรังสี UV
อ๋อ แล้วมันก็จะออกตลอด
ใช่ค่ะ
24 ชั่วโมงพอเช้าวันใหม่แสงอาทิตย์มาไฟก็จะดับเพื่อเก็บพลังงานไฟฟ้าต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเรามีระบบแบตเตอรี่ไว้สำรองไฟ ในตัวของเขาเองอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืมอันเนี้ยคือดีผมว่าต่อไปคือแบบคนจะต้องมีแล้วก็ใช้กันเยอะๆสักหน่อยหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ smart สุดท้ายค่ะ
ครับ
Smart Learning นะคะเราก็จะมีศูนย์การเรียนรู้คู่ชุมชนที่นี่นะคะไว้สำหรับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะแล้วก็ให้ความรู้ทางด้านพลังงานไฟฟ้าสำหรับนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าเหมาะกับสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
ก็คือมาเที่ยวมาได้ความรู้ด้วยแล้วก็มารู้จักแม่ฮ่องสอนกับรู้จักผาบ่องมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็บอกว่าอีกหนึ่งอย่างถ้ามาที่นี่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะครับก็คือ รถอะไรนะรถแสงอาทิตย์เหรอ
เราจะมีใช่ค่ะลดพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
รถพลังงานแสงอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นตรงนี้กัน
ใช่
แต่ว่ามันต้องไปเล่นข้างนอกใช่ไหมเค้ก
ทางนี้ค่ะ ใช่ค่ะเราจะต้องให้ รถเขาโดนแสงอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวพี่เอกเลือกเลยนะคะว่าชอบรถคันไหนเดี๋ยวเราออกไปเล่นข้างนอกกัน
เอาคันใหญ่ๆเลยไหม
ได้ค่ะ
ได้มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมกันเลยนะครับ
มาค่ะ
เย้ เออเด็กก็จะสนุกกันเนาะอย่างน้อยก็คือจะได้แข่งขันกันด้วยนะครับว่าของใครชนะของใครแรงกว่ากัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ คุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างของการใช้พลังงานสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผ่านทางสมาร์ทกริดที่เราได้ทำความรู้จักกันผมว่าจากนี้ต่อไปเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็คงจะมีการตื่นตัวแล้วก็ใช้งานกันมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้รายการของเรานะครับต้องขอบคุณทั้งหัวหน้าพงพันธ์ขอบคุณทั้งเค้กด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับและทั้งหมดนี้คือรายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูแบบอย่างจากหน่วยงานไหนหรือจากชุมชนไหนติดตามรับชมกันได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ